เจอแล้วหลักฐานที่เจ้าของโรงงานโดนพิมรี่พายสวมสลากปลาร้าวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณต่ายเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าคู่กรณีพิมรี่พายได้ออกมาเปิดภาพหลักฐานที่ได้รับจากชาวเน็ตในประเด็นเรื่องการถูกสวมฉลากโดยพบว่าที่ขวดน้ำปลาร้าดังกล่าวมีการใช้ฉลากซึ่งระบุว่าเป็นสินค้าที่ผลิตโดยโรงงานของเธอแต่เมื่อดูวันที่ผลิตใต้ฝาพบว่าเป็นสินค้าที่ผลิตวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเมื่อได้ดูภาพจากฉลากสินค้ากับฝาขวดคุณตายยืนยันว่าไม่ใช่สินค้าที่โรงงานของตนเป็นผู้ผลิตพร้อมขอให้เจ้าของขวดปลาร้าดังกล่าวส่งหลักฐานมาให้เธอรวมถึงหากใครมีหลักฐานเพิ่มเติมก็สามารถส่งมาให้ได้เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำหรับการต่อสู้ในชั้นศาล